และนี่ก็คือ Mimic เรามาสานต่อความน่ากลัวกันเถอะ chapter สอง
เดี๋ยวนะ เกมนี้มีไฟกระพริบ speedrun เท่านั้น
นี่มาเดี๋ยวนะมาถึงก็ก็มีเสียงห่อแห่แล้วอะเอ้ยอย่าอย่าเพิ่งวิ่งดิ
speedrun speedrun
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคอยาวคอยาว เชี่ยมาถึงก็เจอเลยเหรอวะ
ใช่หรอ
มอนอย่าเข้าไป
ใช่หรอ
โทเปโทคุณโทเปโทคุณอย่าเพิ่งเข้าไปนะครับ
อ่าฮะ
ไหนวะ อยู่ไหนวะ เสียงมันอยู่ข้างหลังเลยอะ
อยู่ข้างบนหรือเปล่า
มันเป็นผีคอยาวเหรอ
เฮ้ยรอกันด้วยดี
เฮ้ยมีบันไดด้วยมอน เฮ้ยขึ้นบันไดขึ้นบันได
มอนหนีไปไหนนะมอน
บันได
ทำไมมันขึ้นบันไดไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย เห็นป่ะเฮ้ย
อ้าเออเออ
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วมันกำลังไล่อยู่มันกำลังไล่อยู่
เออเออเออ
วิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆอ้า
อ้า
ไอ้เรากูจะโดนได้ป่าวะเนี่ยโอ้ยอย่าลงมาดิเฮ้ยเฮ้ยวิ่ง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  วิ่ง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 ้
โอ ย
ขึ้นบันไดขึ้นบันไดขึ้นบันได เออมันไม่ตามแล้วไม่ตามแล้วหนีง่ายหนีง่าย
เออ
นี่ไงเขาอยู่นี่เขาเป็นยีราฟนี่ เขาเป็นยีราฟ
โอ้โหอย่างน่ากลัว
ไปรีบเข้าห้องเถอะ
โอ้โห
นี่คืออะไรอ่ะห้องนี้
ปิดประตูก่อนปิดประตูปิดประตู
ปิดไม่ได้ปิดไม่ได้
มันต้องปิดได้สิ
แกได้มีภาพวาดด้วย
เดี๋ยวนะ อ่านี่ไงเป็นภาพที่บอกว่าปีศาจตัวต่อไปเป็นปีศาจคอยาวนี่ไง
เฮ้ยมีกุญแจกุญแจ โอเคเราได้กุญแจแล้วต่อไปเราต้องไปหาห้องต่อไป
เดี๋ยวนะ เก็บกุญแจเก็บกุญแจเก็บกุญแจ
เฮ้ยเขาเริ่มเคลื่อนไหวแล้วว่ะ มานี่นี่นี่ประตูอยู่นู่นมัน
เก็บกุญแจก่อน
เขาเขาจะเดินขึ้นบันไดป่ะเขาเดินขึ้นบันไดรีบวิ่งมารีบวิ่งมา
โอเค อ้า
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งผ่านบันไดมาเลยวิ่งมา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 ประตูอยู่นี่ประตูอยู่นี่
อือ อือ อือ
เร็ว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 ก็ตามมาแล้วก็ตามมาแล้วเร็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 ว
อือ
ไปไหนต่อวะเนี่ยเขาเข้าห้องเองเฮ้ยมาตามมาตามมาตามมาเขาไม่เห็นเขาไม่เห็นเขาเลี้ยวไปทางขวาเดี๋ยวเราเข้าซ้ายก่อน
ต้องมีภาพวาดเขา
เลี้ยวเลี้ยวซ้าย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 เราดิ
ซ้ายซ้ายเขาหรือซ้ายเราอ่ะ พี่ต้องไปเจอเขาอ่ะอ่าอ่าซ้ายไหนเราอ้า
ไม่ใช่เราไปหาเขาไปหาเขาทำไมเราวิ่งเข้ามา หนีไปก่อนหนีไปก่อน
อืม ไม
เอากุญแจไป่ไขไหนวะ เฮ้ยนี่ไงประตู
ขอบคุณนะ
ไอ้ เร็วๆโอ้เปิดประตูมาก็เข้ามาได้แล้ว เอ๊ะคุณตามตามผมไม่ได้หรอกครับผมบอกก่อนเลยผมสามารถตามได้ว่าคอคุณยาวเกินไป อุ้ยเหมือนโดนตามเสียงมันอยู่ใกล้ๆนี่นี่เจอประตูอีกแล้ว นี่นี่นี่ประตูนี้ อยู่ไหนโทเมโต้
เดินตามอยู่อ่ะ
โอ้ยโดนไล่อยู่
จริงเหรอเดี๋ยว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 
ใช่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 ฉันโดนไล่อยู่แกเห็นประตูยัง อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยใกล้ใกล้เข้าห้องเข้าห้องก่อนเข้าห้องก่อนแฮมเข้าห้องก่อน โอเคโอเคโอเคประตูอ่ะอยู่อยู่สุดทางนู่นเลยฝั่งตรงข้ามเลย เราต้องหาทางไปฝั่งตรงข้ามให้ได้
ทางเลยเหรอ
ใช่ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราวิ่งวิ่งไปเลยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งผ่านเลยวิ่งผ่านเลย ผ่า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 กลางผ่ากลางผ่ากลางยาวยาวยาวเขาขึ้นบนมาข้างบนอยู่
เออหลับตาวิ่งหลับตาวิ่งหลับตาวิ่ง
ผ่ากลางผ่ากลางผ่ากลาง
หลับตาวิ่งหลับตาวิ่งหลับตาวิ่ง
ไขประตู
อ้า
เข้ามาเข้ามาเข้ามาได้แล้วเข้ามาเอ้ย
อ่า
อุ้ย แต่ว่ากุญแจถูกใช้ไปแล้วนะอันนี้ไงคันโยกไขได้แล้วใช่ไหม
ใครเราใช่ปะ
ได้ใช่ใช่ใช่ ประเด็นคือเราต้องไปไหนต่อวะ
นั่นดิ
ฉันลองขึ้นไปข้างบนอีกรอบนึง โอเคประตูเปิดแล้วขึ้นมาข้างบนขึ้นมาตรงบันไดจะเจอห้องผ่านเลย
อ๋อเหรอ
โอเคโอเค
แค่สับคันโยกเปล่า
นั่นแหละนั่นแหละใช่แค่สับคันโยกเพราะว่ากุญแจมันหายตอนเราสับคันโยกโอ้โหมันไล่ตามมาแล้ว
สับคันโยกก็ผ่านเลย
<laughs> ไล่ตามมาแล้ว เข้าไปเข้าไหมไม่เข้าไม่เข้าโอเคโอเคเดินต่อเดินต่อไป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 
อุ้ยอุ้ย เข้าไป อ่า อ่า
ผ่านไหมโอ้ยผ่าน <laughs> เดี๋ยวยังผ่านไม่หมด้
ผ่าน โอ
ยังผ่านไม่หมด
เอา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 
เราจะต้องตรงไปต่อครับเส้นทางนี้เป็นทางที่มืดมิด
What are you talking about?
มีเสียงห้อแห่ตลอดเวลา เป็นเส้นทางทางเดียวที่เราต้องเดินเข้าไป ค่อยเดินแล้วกัน โอ้
อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 นะข้างหน้า
มันอาจจะเป็นไม้ถูพื้นก็ได้นะ
แล้วมีคนแกล้งอย่างเงี้ยเหรอ
ค่อยๆเลาะไป
เลาะไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี มีคนแกล้งเอาไม้ถูพื้นมา <laughs> โอเคเราข้ามสะพาน มีกระไดให้ขึ้นด้วย
อื
อ๋อ
ม อื
อ๋อ
ม
ทำไมคุณต้องโดนเป็นคนแรกด้วย โอ้ข้ามสะพานไป แล้วก็สับคันโยก
อืม
สับคันโยกแล้ว ประตูเปิดแล้ว
โอเคลุย
ทอมเมโต้นำ
เชิญพบกับเพื่อน
เพื่อนไหนใครกูมีเพื่อนแล้ว
ไหนอ่ะ
ดนตรีตื่นเต้นแล้วว่ะ โอ้เจอเพื่อนแล้วครับเจอเพื่อนแล้วผมเจอเพื่อนแล้วเพื่อนเดินตามมาด้วย ช่วยด้วยเจอเพื่อนรีบเข้าไปข้างในรีบเข้าไปข้างใน
อ๋อนี่ไงนี่ไง
นี่ไงนี่ไงเพื่อนตามกันไปแล้ว นี่ไงนี่ไงเพื่อนนี่ไงเพื่อน
อุ้ย
แสดงว่า
เขาไม่เห็นเรา
เราต้องจุกว่ะอ๋อนี่ไงเนี่ยเขาเดินแบบนี้เขาเดินแบบนี้ต้องจุกต้องจุก หาวิธีจุกหาวิธีจุก เขาน่าจะขึ้นมาบนเนินไม่ได้ เขาเลยเขาเลยครับเขาเลยเขาเลยเขาเลยเขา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 
เออ
อ๋อนี่ไงนี่ไงมีรูจุกมีรูจุกตามแล้วเขารู้เขารู้เขารู้ เขารู้เขารู้เอ้ย
เออ เอ
โอ้ยแสดงว่าเขาเดินเร็วมากอ่ะเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งออกไปนะโอเคโอเคโอเคอย่าเพิ่งออกนะ ไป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 
ตัน
เข้าประตูเข้าประตู เปิดเปิดเข้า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 โอเค
ปิดประตูด้วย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 
ปิดตู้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  อุ้ย
อ่า
นี่เหรอเพื่อน เพื่อนถือดาบยาวเฟื้อยเลยอ่ะ โอเคเข้าประตูต่อไป มีประตูอ่ะแล้วก็ขาวๆอ่ะขาวๆคือทางสว่างปะ แต่เราควรเปิดประตูอื่นก่อนปะ
ทางสว่างทางออกไงไปเลย
เฮ้ยมีกระต๊อบมีกระต๊อบ อ่ะไม่ใช่กระต๊อบนี่ นี่นี่นี่มีของให้เก็บนี่นี่นี่ไปห้องที่มีแสง เราจะใช้ผีเสื้อเพื่อไปเปิดประตูแห่งแสง
เย้
เข้าไปครับ โอ้ย เปิดแล้วเปิดแล้ว
โอเค
โอ้ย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 
โอ้
โอ้ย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 จะเปิดตู้เปิดตู้
อ่า เข้าไปแสงแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไงต่ออ่ะมีประตูหลายบานอีกแล้ววะ
เขาบอกให้เราเปิดประตู มีให้เก็บอีกอ่ะ
มีมีคนช่วยมีคนขอให้ช่วย ไม่
ใช้ประตูสีฟ้าใช้สีฟ้าในการเปิดประตู
ไม่ช่วยได้ไหม โอ้ยมึงออกมาเองก็ได้มั้งประตูไม่ได้ล็อกเพื่อน อ้าวอ้าวมึงไงเงี้ยมันมาเข้าแล้วเขาหลอกเรา
มาแล้วครับ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงประตูสีฟ้าเจอแล้วเจอแล้ว
เราต้องเลือกไปประตูให้ถูกอ่ะ
เออประตูที่ถูกกับกับอันนี้ที่เราจะหยิบ
ใช่ กับผีเสื้อที่ถูก
นี่ไง
อ่า
โอ้ยมืดอีกแล้วอะ <laughs> เอ้ยผ่านวะโอ้
ประตูแห่งแสง ผ่าน โอ้
เลือกจุดที่ถูกกับประตูที่ใช่แล้วคุณจะพบกับแสงสว่างอะไรดนตรีระทึกมาแก
The butterfly เซมบี reading me
โหตัวเบลเลอร์เลยว่ะ เฮ้ย
butterfly นี่ไง butterfly
ไอ้ไม่เห็นแล้วนะ
อะไรหรอ
ไม่เห็นจริงๆเลยเนี่ย
อะไรอ่ะกาทับของแม่มดที่ถูกสาปอ้าเพิ่งเห็นเพิ่งเห็น
หมดแล้วทุกอย่าง
โอ้
โดนดอกนั้นไปจากที่ Energy เต็มร้อยเหลือศูนย์ทันที
<laughs>
ไม่เหลือพอจะเล่นด่านต่อไปเลยโอ้โห ให้เกียรติท่านเป็นคนเปิดประตู
ได้ครับ
นบัดนาว
ปึ้ง
โอเค
อ่ะเข้าไปเลยเปิดให้แล้ว
อุ้ยทางมีทางแยกอีกแล้วอุ้ยทางแยกที่มืดกับทางแยกที่มีสว่างส่วนใหญ่อะเขาจะหลอกเว้ยเห็นหลายหนแล้วเราลองไปทางมืดดูมั่ง
จะดีเหรอ
คือถ้าเกิดว่าทางมืดเป็นทางที่มันโอเคมันตันโอเคย้อนกลับ <laughs> โอเคตรงนี้มีแสงไฟ
ถ้าเมื่อกี้เราตามผีเสื้อใช่ไหมเราก็ต้องตามแสงไง
แสดงว่าข้างหน้ามันมันไม่มืด นี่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  ผ่านไหมผ่าน
โอ้ย
โอเคโอเคโอเค ยังผ่านไม่สุด มีล็อกเกอร์ว่ะ ฉันมีผีเสื้อ แล้วฉันจะไม่เป็นไร
ล็อกเกอร์เปิดไม่ได้นะ
เฮ้ยสรุปมีคนน่ะ เพื่อนป่ะเพื่อนเราป่ะ
เออลองไปดู
เปิดประตูไม่ได้ เพื่อนป่ะเพื่อนป่ะ เพื่อน ไฟแวบๆด้วยเพื่อน
แต่ว่าแต่ว่า
เฮ้ย
กำลังจะเหมือนกำลังจะแบบว่าเราต้องเปลี่ยน
เข้าไปเช็คดิ
map ใหม่ที่เป็น map เขาอะ map ที่เขาเป็นคนคุมอะนี่ไงเขายืนตรงนู้นปลายทางอะ
นี่เธอเธอเป็นคนคุมเหรอ
ลองหันขวาดิ เห็นปะ
นั่นน้องเธอเหรอ โอเคจะไปตามหาน้องเธอนะ นี่ ใครอะ
ยืนรอตรงนี้นะ
นั่งรถเข็นนี่มาด้วยกันสิ <laughs> นี่เปลี่ยนมั่งเปลี่ยนเปลี่ยนไปกันกัน
ไม่เป็นไรยืนรอตรงนี้ดีกว่า
ไม่ไม่เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นนำมั่ง
รู้สึกรู้สึกอุ่นใจ
ลองดูลองดู อยากรู้ว่าถ้าถ้าถ้าโทเมโต้นำจะเป็นไง
อืม
นะครับตอนนี้โทเมโต้ผู้หาญกล้า
มันมีวิธีอยู่
กำลังเดินไปทักทายเพื่อนของเรา
เดินผ่านไปก่อนดีกว่า
เอ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่
อ๋อมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่ามันเป็นหุ่น
อ๋อคือหุ่น
ที่แท้ทั้งหมดคือหุ่นนี่ไง
โถ่เอ้ยนึกว่ามีอะไรเนี่ย
แขน
แมป แมป
เราเหมือนเราต้องหากุญแจหรืออะไรเปิดประตูปะ
เฮ้ย เจ้าหุ่นเดินได้หุ่นเดินได้ <laughs> นี่ไงนี่ไงประตูประตูวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยประตู
นั่นไง
เราวิ่งไปทำไมอ่ะ เปิดได้ปะ
เอ้ยเจอเจอทางแสง ผีเสื้อแห่งแสงมาเร็ว
ไม่ใช่ดิมันเป็นแสงสีฟ้า
เฮ้ยคนละสี
อุ้ยต้องไปตามหาแสงสีฟ้าต้องไป
โอ้
แสงสีฟ้า
ย ประตูเมื่อกี้เปิดได้ไหม
แสงสีฟ้าเป็นอันตรายเราต้องใช้แว่นออฟตัส เปิดไม่ได้ กุญแจ โอเคผีเสื้อต้องอยู่ในนี้
ใช่ หวังว่านะ
เออ
โอ้โหลงมาข้างใต้ดิน
โอ้โห เปิดไม่ได้เดินตามทางโอ้โหเป็นทางนี้อีกแล้วจะมีใครวิ่งเพลงพวกนี้
อือหือ
ไปต่อไปต่อ
ตรงเหรอ
ทางตรงคือทางที่ดีที่สุด โอ้โหโอ้โหแกต้องเห็นภาพที่ฉันเห็นวิ่งมาเร็ว
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
มาดูมาดูโอ้ยเจอแล้ว
โอ้โห
เจอแล้วเจอแล้วโอเคมันไล่แกโอ้ยมันไล่ฉันแล้ว
โอ้โห
เจอผีเสื้อแล้ววิ่งออกก่อนวิ่งออกก่อน อุ้ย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  โอเคเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้โหทางตันด้วย โอ้โอ้ยโอ้ยไปแล้วพี่ไปแล้วผมไปแล้วพี่ เดี๋ยวเราต้องเอาผีเสื้อให้ได้ก่อนแล้วเราเราค่อยวิ่งจุก ค่อยไปค่อยไป ไม่รู้แหละว่าว่า ว่ามันอยู่ทางไหนอะแต่ถ้าเจอปุ๊บ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วมาแล้วมาแล้วแล้ว
อยู่ถูก โอเคโอเคโอเค
แกล่อไว้แกล่อไว้ล่อไว้ล่อไว้
เออ ตุยละ
ตัวแล้วเหรอโอ้โคตรไว
อืม
โคตรไว
<laughs>
Hello. โอ้ต่อไปก็กูสินะโอ้ทางตันด้วยทางตันด้วยเพื่อนทางตันโอ้
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ทางตัน
ไปซ้ายเมื่อกี้เราไปซ้ายไง
ยังไงฉันตรงฉันตรง โอ้ฉันเจอฉันจุกเองจุกเอง จุกเองจุกเองรีบไปหาตามหา เห็นผีเสื้อยัง
เห็นผีเลยเห็นผีด้วย
ไปไปเอาผีเสื้อไปเอาผีเสื้อฉันจุกอยู่ฉันจุกอยู่ไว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 
เออ ผีเสื้อเหรอเฮ้ยเจอผีเสื้อแล้วเจอผีเสื้อแล้ว
จุกแล้วจุกแล้ว เอาผีเสื้อผีเสื้อผีเสื้อโอเคโอเค โอเคมันมันมันไปทางซ้ายนะให้แกให้แกออกทางตรงแล้วมาทางขวา ทางตรงไปทางขวา
โอเค
โอเคจุกอยู่จุกอยู่จุกอยู่ <laughs> จุกอยู่จุกอยู่
ตันตัน
รีบออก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 ไปรีบออกไปออกไปรีบออกไป
อ้า อ้า
เอาตุยเหรอเอาเอา
ตุยเลย
ผู้แข็งแกร่งนั้นมีเพียงคนเดียว
เท่านั
โอเคโอเคมาเจอ้ฉันแล้ว
น
รออยู่รออยู่ เดี๋ยวฉันจะไปเราไปเอาผีเสื้อเลยถ้าเกิดว่ามันตามฉันไม่ทันนะโอเคมันตามฉันไม่ทันจะไปเอาผีเสื้อก่อน
สุดยอด
ถ้าแกเจอมันกันรอดเลยนะ
โอเค
โอเคได้แล้วจะออกนี่แหละ โอเคมันไปทางนู้น โอ้ยเจอวิ่งวิ่ง วิ่ง ออกได้แล้วออกได้แล้วได้แล้วผีเสื้อได้แล้วผีเสื้อแล้ว ได้ผีเสื้อแล้ว <laughs> ไปประตูแห่งแสง
เข้าไป
เย้ บรรยากาศที่มืดมัว ท้องฟ้ามันเริ่มวิปริต จากการที่เราเจอสิ่งวิปริต เราจะค่อยๆเดินไป อย่างช้าๆโอเคทำเป็นตอนเดียวเนี่ยโอ้โอ้อะไรอะไรครับ โอ้
อ่าไง
โอ้เส้นทางแม่งโคตรอับชื้นอะแล้วไกลๆแม่งมัว จับโฟกัสภาพไม่ได้มีเสียงเดินตึกๆด้วยอะอย่าบอกนะว่าต้องวิ่งอะโอ้ย เชี่ยต้องวิ่งอีกแล้วใช่ปะ
ใช่มันบอกว่าให้เรา
โอ้โหหาทางแล้วต้องวิ่งอีกโอเคฉันตายเดี๋ยวฉันมันเริ่มทางฝั่งซ้ายนะหาทางไปข้างหน้าได้ เคยแม่งผ่านด่านนี้สักทีโอ้เจอแล้ว จงเห็นแล้วโอ้ย ทางซ้ายเจอ คือเจอไม่ได้เพราะเขาวิ่งไวมาก อ๋อนี่ไงแผนที่ เดี๋ยวนะ เฮ้ยนั่นไงผีเสื้อโอ้โห ตามหาเจ้ามาโดยตลอด โอเค ได้ผีเสื้อแล้วนี่ก็หาทางออกแล้ว <laughs> โอ้โหกู ประเด็นมันคือการหาทางออกนี่แหละครับ หาทางออกยังไงไม่ให้โดนแดก โอเค ลองลองย้อนกลับไปทางต้นดูก่อน โอเคนี่น่าน่าจะเป็นทางต้นนะโอเคโอเคทางต้นทางต้น โอเคโอเคเข้าซ้ายซ้ายอย่างเดียว ซ้ายอย่างเดียวซ้ายอย่างเดียว ซ้ายโลดซ้ายโลด ซ้ายเจอซ้าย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 ให้หมด วิ่ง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  เสียงใกล้มากเสียงใกล้มาก เสียงใกล้ไป โอ้โหใกล้ไปใกล้เกินเพื่อน น่าจะอยู่ข้างหลังนี้ แอบก่อนแอบก่อน วนแล้ววนไปแล้วไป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  วนออกที่วนออกที่ ไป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  ไปไปมึงไป เข้า ใช่ไหม เกือบใช่แล้วอีกนิดนึง เออไปไอ้เหี้ยไปเข้าออกลุยผ่าน โอ้โหกู โอ้ย กว่าจะผ่านได้ แล้วไงต่อ คำถามคือจบหรือยัง ผ่านแล้วโอ้โห ขอบคุณมากๆนะ ขอบใจนายจริงๆ เป็นเกมที่ดีจริงๆเพื่อน เอาละครับ End of chapter ทู ในที่สุดผมก็บุกป่าฝ่าดงผ่านมาได้ พร้อมกับโทเมโต้ ถึงแม้ว่าโทเมโต้ จะสิ้นใจก่อนที่จะได้จบด่าน <laughs> เอาละครับเพื่อนๆ ครั้งหน้า เจอกันใน chapter ทรี แน่นอน แล้วถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าแน่นอน <laughs> เหนื่อย